มีอาร์คอยู่มีอาร์คอยู่โอ้โห
โอ้โหกู
ล่วง
ตรงไหนอะ
นั่งนิ่งเงียบๆไอ้สัตว์
มันทิ่มมันทิ่ม
มีปืนไหมเมิร์ด
อ้าว
ตัวแพน
คนจะตายก็ตายเนาะ
ตัวท้ายมีเกมอยู่
ในไซส์ในไซส์ในไซส์
สายหนึ่งสายตัวท้ายสายตัวท้ายตัวท้ายตัวท้าย
มึงเห็นโอ้โหเมาส์กูอย่างดีเลยเมื่อกี้
มึงปาเน็ตไปตอนไหนวะ
ว้า
มันปาตอนที่มันก้มลงไป
ปลาในไซส์ไงมันปลาในไซส์พอดีเลยมันปลาพอดีเลย
มันก้มแล้วมันก็ปา
ทำให้
นี่แหละ
เสียดายพี่น่าจะวิ่งเข้าไป
อ่า
ตรงไหน
อยู่ใกล้ๆแหละ ออฟนะเจ๊ออฟนะ
ไป ไป
หนึ่ง
ไป ไปไปมีระเบิดมีไฟมีพิษมีทุกอย่างเลยแตก อื้อหือ มันเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
<laughs>
พี่ขอโทษ
พี่ทำไม
เพื่อ
ไม่คือเอาความจริงของพี่คือพี่ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วพี่แค่จะปา
สุด
เพื่อ
สุด
พี่ขอโทษ
สุด
พี่พลาดจริง
เฮ้ยขอ SMG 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 SMG
ไม่อะไร
เออ
SMG ก็
ไม่เลยไม่เลยไม่เลยเจ๊
แม่งเอ้ยกูมัน
ไม่ใช่พี่ไม่ควรเลยถือระเบิดพี่
พี่ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วเว้ย ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวไม่ใช่เมิร์ด
ถือระเบิด ถือระเบิดไปหาศัตรูสุดยอด
อย่าว่าเจ๊อย่ารอดเจ๊ อย่าว่าเจ๊กู
โอ้ ย
ไอ้กูไปแล้ว
สวย
สวยสกอร์ติด-1สกอร์-1แล้วทุกคน
ยิงไม่โดนเลยอ่ะ
แคทล็อกไอ้ แคทล็อกไหม
อ้าว
ระวังระวัง
ไม่เห็นนะ
มันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้ว
มาดูให้
หลังมาหลังมา
ข้างหลัง
93หลัง93
โอ้ย
แล้วใครมายืนอยู่ข้างๆกูวะ
มีไอ้ตวง ข้างบนข้างบน
เอ๊ โอ้โหขาทุกคนเนาะ
อือหือ
อันนี้ขาวศัตรูไม่ใช่เกี่ยวกับกู
เอ้ากูโดนใครวะ
โดนมัน
ไม้
อ๋อ
โอ้กูโดนติดนี่เนี่ย
นี่ไง นี่ไง นี่ไงแล้วมึงไม่ยิงอ่ะ
กูผิดเลยสัตว์
เออก็มึงนี่ไงแล้วมึงไม่ยิงอ่ะ ไอ้เหี้ย
เหี้ยองศาผิดเลยสัตว์
กูต้องถอดสมองเล่นอีกแล้วอ่ะ
มีการก็เพื่อนถามว่าไอ้เบสถามว่าตายไหมนี่ไงไอ้บิวมาชี้ไม่ยิงไอ้เหี้ย
หัวเป็นรูปเลย
เออแล้วไม่ยิงแล้ว เอาเวลาที่จะบอกเอาเวลาที่จะบอกกันลั่นไปด้วยก็จบแล้วไอ้เหี้ย
องศาเปลี่ยนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเดินติดกูจะยิงมันอยู่แล้วไอ้เหี้ย แล้วองศามันผิดไงก็เลยเหวอนิดนึง
มันไม่มีสแตทแท็ก
มันเป็นแต่แท็ก
อันนี้มันปืนเยอะแต่นะกู
เอนะเหมือนจะเอนะ เหมือนจะเอนะ
มึงนี่มันมีทุกชื่อเหรอ
เหมือนจะเอนะ
นี่ไง
เอนะเอนะเอเหมือนจะมีลากเอเยอะเลย
ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ตอนนี้
ไปไปไป
เอ้า
อ้าวขึ้นมาตอนไหนอ่ะ
เจ๊อะไรไอ้เหี้ยมันลัดเข้ามาในไซส์เอ
เพื่ออะไรวะ
เอาเราขึ้นมาตอนไหนย่ะ
แล้ว
ไม่รู้จะไม่รู้เลยเจ๊
ไอ้ไม่ต้อง
เข้าไอ้เบสหน้ามึงอะ
วิดวิด
กูไม่รู้เรื่องเลยเฮีย
กูก็ว่าอยู่เสียงใคร ตั้ง
งงงงงงง
อ่ะขอฟังเสียง
สามตัวสามตัว
เฮ้ยกูตัดไปดูภาพไปเอาเหี้ยแม่งถึงในไซส์แล้วไอ้เหี้ยอย่างรวดเร็วเอา
คำดาวเจ๊ไม่ต้องรีบ
เมื่อกี้เจ๊ไปไหนนะเมื่อกี้เจ๊ไปลงแค่ไปใช่ไหม
ฮะ ใช่ลงแคบลงมาได้แล้วไม่เจอใครเลย แล้วพี่แล้วเฟยอยู่ข้างบน
อ๋อมันขึ้นมัน
แล้วเจ๊ไม่บอกหน่อยว่าเออแรม
มันตาม
แล้วเจไม่แจ้งไอ้เฟย
แรมถอยนะ
บอกไปแล้วบอกไปแล้วเคลียร์
อ่ะ ว่าลงแคบ
อ่ะพี่ก็บอกตลอด
เจ ไม่ได้ยินแรมเลยเหรอ
ไม่
นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันวิ่งมาเลยนะ
ไม่แล้วเมื่อกี้เฟยไปดูแล้ว
ไม่เป็นไร
เฟยยังไม่ถึงเลยก็เฟยมันยังอยู่มิดอยู่เลย
พวกมึงอะพวกมึงเบาได้เบาพวกมึงเบาได้เบา
เออเหรอไม่รู้อ่ะแอมไส้
กำลังเจ๊
ล็อกไว้ทีล็อกไว้ที
กูถอยได้เว้ย
เออเจ๊งั้นไหม มันมาแล้วก็บอก
เอาเฟย
อ่าฮะ อ่า
ไอ้เหี้ยแฟดไม่บอกกูด้วยโอ้ my god
โอ้ โอน อ่า
กลาง
กูดู
เอ้
มีอีกหนึ่ง
บนให้อยู่
ยอีกวันมอวันมอวันมอสวย
โอ้โห
เปิด
สวย
มีตายหนึ่ง
อ๋อเอาเลย ไปไปไปเก็บปืนบีโบ
บีเคลียร์บีเคลียร์
ไม่ไว้แก
75แรมเนตลูกเดียวแตกเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เม็ดเดียวหลับเลย
ตายละ
แผ่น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 
เป็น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 
เหลาเหลามัน เหลามัน เหลามัน
ตาย
ไม่มีใครเหลาสักคน
เหล่าเหี้ยอะไรโดนยิง
ยิงกัน
มันจะยิงกันตายเนี่ยกูดูจากทรงแล้ว
จะตายกัน เออรูด
จะยิงกันเองไอ้เหี้ย
แล้วหลังปูนอ่ะ
เดี๋ยวปืน
เออเจ๊ไปละ
ขึ้นแล้วแต่บีขึ้นเต็มเลยแต่บีขึ้นเต็มเลย
ปุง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 
เวทรอป่ารอป่าดีกว่า
ใครมีสโมกไฟลุยเลย
ปุดดู
อ๋อ
ปุดด
คนพอูดี
เอาได้เบสได้อยู่ก่อนก็ได้เบส
เอาเหี้ย ตก
ได้ได้ แล้วเจ๊จะตายอ่ะ
ตก
เจ๊ก็ไปไหนเอาอีกแล้วเหรอ
ไหล
อีกแล้วเลย อีกแล้วเลย
คีย์บอร์ดกูนิ่มเกิน
อันนี้เบสไอ้เหมือนเขาอยู่
กูสาดูให้มึงอยู่เพชร
ไฟดวงล่างนะไฟ
โอ้เพียบโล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 
ไฟสองตัวอีกตัวนึง
ไอ้เบสตัวท้ายเบส
โอ้ยเอ้ย
เออนั่นแหละปืนนั่นแหละ
สายเชื่อม
กันไหนกันไหนเออกันไหน
มุม
โอ้โห
หมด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 
0 เมตร
ก็หมดดีที่กูรูดจนหมดแล้วมึงไม่ช่วยกันสักทีอ่ะ
แค่เป็น40
ว่ามันอยู่วินโดว์ไหม
ว่ามันอยู่แถวนี้แหละ
เออ
แฟนหลอกไปดิ
คิดเยอะ อืม
ระวังเสาใหญ่เสาใหญ่ชอบเล่น
ในซ้ายในซ้ายในซ้าย
ไอ้เจ๊ปาทำไม
โอ้
โอ้ย
โอ้กูมองไม่เห็นอะไรระวังหลัง
เฮ้ยเอา82โลโลโล
มันแคนนอนมันแคนนอนมันแคนน็อกแคนน็อกมันแคนน็อกใจเย็นกันดาวทุกคน โอ้
หมด
เอ้าหมดพอดี
เล่นเหรอเนี่ยไอ้ไฟ
เจ๊สุดท้าย
60
แป๊บ
มันไม่รู้ว่าเจ๊อยู่ไหนมันไม่รู้
อืม
เจ๊ไม่รู้ว่าแพนอยู่ที่ไหนเจ๊ก็ไม่รู้เหมือนกันมันกู้อยู่
ใช่ใช่ ดีฟอลดีฟอล
อ้าว
เอ้า ทำไมเจ๊ไม่พีกออกไปยิงมันอะ
กูไม่ได้ยินเสียงกู
อะไรนะ
พี่ไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินกันคนอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือจังหวะเมื่อกี้ทุกคนเงียบแล้วทุกคนเงียบเลยเจ๊ลงสุดท้ายทุกคนเงียบและเบสก็บอกว่า
โอ๊ย ฉันจะร้องไห้พี่ขอโทษผิดพลาดอย่างแรงแล้ววันนี้ไอ้ควาย
คนสุดท้ายนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ๊ไอพวกนี้มันกวนตีนเลย
กูไม่ได้กวนตีนกู
พี่บอกไว้เลยพี่จะไม่ได้ยินเสียง
ไปลุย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 
ไปเจ๊ไปเจ๊
กู้ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไปเจ๊ ลุยเลยเจ๊
ไม่มีใครพูดเลยเมื่อกี้